สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนเปิดชีวิตล่าสุดคริสโตเฟอร์อดีตดาราดังอดีตดาราดังคริสโตเฟอร์เบญจกุลหากเอ่ยถึงชื่ออดีตนักแสดงสู้ชีวิตคนนี้เชื่อว่าหลายคนยังคงจำเขาได้เป็นอย่างดีที่ตอนนี้ได้ลุกขึ้นสู้อีกครั้งหลังจากที่เมื่อหลายปีมานี้เขาได้เจออุบัติเหตุจากข่าวช่วยเหลือคนอื่นบนถนนจนทำให้เขาต้องพิการมาเป็นเวลา ยี่สิบ ปีและวันนี้เราจะพาไปชมการทำงานสู้ชีวิตของเขาอีกครั้งหลังหายจากการเป็นคนพิการหากย้อนกลับไปเมื่อหลายปีก่อนหลายคนอาจจะจำได้ดีกับเหตุการณ์ที่คริสโตเฟอร์เบญจกุลอดีตนักแสดงอนาคตไกลประสบอุบัติเหตุจากการลงไปช่วยเหลือคนที่ถนนเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วส่งผลให้ตนเองได้รับผลกระทบร่างกายไม่ปกติเจ้าตัวได้ออกมาเปิดเผยเรื่องราวการต่อสู้ชีวิตต้องมาขายน้ำส้มวิ่งหนีเทศกิจทั้งที่ขากระเพลกซ้ำก่อนหน้านี้ก็ได้นำเงินเก็บมาลงทุนทำธุรกิจกับภรรยาแต่ก็ไม่สำเร็จจนทำให้เงินเก็บก้อนสุดท้ายหายวับไปกับตาต้องเป็นหนี้เป็นสินหลังจากที่เรื่องราวของคริสถูกเผยแพร่ออกไปมีผู้ยื่นมือเข้ามาให้ความช่วยเหลือช่วยสนับสนุนคริสและภรรยาช่วยอุดหนุนน้ำส้มอย่างต่อเนื่องจนทำขายไม่ทันโดยขณะนี้คริสสามารถปลดหนี้ได้บางส่วนแล้วสร้างความดีใจให้กับทั้งคู่เป็นอย่างมากซึ่งคริสกับภรรยาก็ได้กล่าวขอบคุณทุกคนที่ช่วยอุดหนุนและเป็นกำลังใจให้โดยเจ้าตัวได้กล่าวว่าจากเหตุการณ์ครั้งนี้เราดีใจมากเลยเหมือนเป็นการย้อนว่ายังมีคนจำคริสได้เยอะมากคนให้ความช่วยเหลือเราเยอะมากคือน้ำส้มที่ไหนก็มีขายในประเทศไทยแต่เขาอยากอุดหนุนเราโดยที่เขาอาจจะไม่ได้อยากดื่มน้ำส้มหรอกแต่เขาอยากจะช่วยเหลือเราพูดง่ายๆคือเธอไม่ต้องพูดมากได้ไหมเธอเอาหมายเลขบัญชีมาคือเราไม่กล้าที่จะรับก็ขอเป็นการช่วยอุดหนุนเราจะดีกว่าบางคนก็ไม่อยากซื้อของแต่จะให้เงินเลยก็มีมีเยอะมากต้องขอบคุณจริงๆแต่เราอยากจะทำงานแลกกับเงินมากกว่าอยากให้ทุกคนได้ทานน้ำส้มได้ทานน้ำผลไม้ของเราเมื่ออร่อยก็จะได้กลับมาซื้ออีกจากเดิมที่เราเริ่มจากน้ำส้มเราก็มีปัญหาในเรื่องของการขนส่งเพราะต้องใช้คนส่งแล้วก็รถควบคุมอุณหภูมิเราก็เลยพยายามหาสินค้าอื่นที่สามารถส่งให้ลูกค้าทางไปรษณีย์ได้ก็เลยมาทำน้ำพริกกากหมูน้ำพริกปลาสลิดและกุนเชียงที่เราเลือกที่จะทำน้ำพริกเพราะทานง่ายและอร่อยคนไทยจะชอบกินข้าวกับน้ำพริกเลยคิดว่าถ้าเราทำออกมาดีๆก็น่าจะพอได้อยู่สรุปตอนนี้ก็มีทั้งน้ำผลไม้น้ำพริกกุนเชียงและน้ำผึ้งชีวิตตอนนี้ก็ดีขึ้นกว่าเดิมรายได้ดีขึ้นลำบากน้อยลงก็พออยู่ได้จากเมื่อก่อนต้องไปขายที่ตลาดอยู่สะอาดแต่ตอนนี้ขายของที่บ้านก็ส่งไปรษณีย์ก็เริ่มมีเวลาพักผ่อนมากขึ้นเสาร์อาทิตย์ก็ตระเวนส่งให้ลูกค้าก็เรียกว่ามีชีวิตที่ดีขึ้นขายของอยู่ที่บ้านฝนตกก็ไม่ต้องไปต่อสู้ข้างนอกถือเป็นบุคคลตัวอย่างของการไม่ย่อท้อสู้ชีวิตคนหนึ่งเลยทีเดียวครับอย่างไรทางทีมงานขอเป็นกำลังใจขอให้ชีวิตดีขึ้นไปเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก อี News ยี่สิบสี่ ที วี ขอบคุณครับ